ไปไหม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแจ้งนะคะ วันนี้แจ้งจะพาทุกคนขึ้นไปกราบไหว้พระที่ด้านบนนี่คือเรียกว่าโคกธาตุอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์และเราต้องขึ้นเขาไปด้านบนเลยทุกคนไปกัน และการเดินทางของเราในวันนี้นั่นก็คือการแว้นมอเตอร์ไซค์นั่นเอง และตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอฟากท่านะคะ และอำเภอเนี้ยเขามีฉายาด้วยนะ คือฟากท่าเมืองงาม กลางหุบเขา พวกเธอดูวิวซิจะไม่ให้เป็นเมืองงามกลางหุบเขาได้ยังไง ก็เป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบสักขนาดนี้
บรรยากาศตรงนี้ดีมาก อากาศสดชื่นมาก แต่ว่าแดดเปรี้ยงเลย โอ้ยตังๆเก่งจังอ่ะทำไมยืนเก่งจังอ่ะ
ยืนสบายมากครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมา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  อะไร เห็นตังๆล่วงไหม ตังๆเป็นไงลูก
ไม่ได้ถ่ายตะกี้
โอ้ไปดูสิ โอ้ยหลายตลบเลยนะ โอ้เป็นไงบ้างอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไป
โอ้โอ้โอ้
มันโดดลงรถเฉยเลยอะ
อยู่ตรงนี้
พวกเธอคงจะไม่ทันมองกันใช่ไหม ฉันจะรีเพย์ให้ดูอีกทีนะจ๊ะ นี่คือการกระโดดลงมานะ น้องไม่ได้ตกรถนะจ๊ะ แล้วก็กริ้ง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 กายกรรม
เมื่อกี้ดังๆหล่นหล่นรถค่ะตีลังกาไปหลายตลบเลยอะทุกคน ทางขึ้นโคกธาตุหลวงพ่อทันใจบิดสิบิดหยุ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 ด
ขึ้นไหวไหมเนี่ย จะไปทางไหนนะ
หยุดหยุดหยุดเอาเอาบิดไม่ได้ เออ เอาดีๆนะอาเจ้เอาดีๆนะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ก็จะมีพญานาคอยู่ตรงนี้สองที่เลย แล้วเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปไหว้พระที่โคกธาตุกัน
Good. และวางเดินขึ้นไประยะทางที่ต้องขึ้นบันไดเนี่ยยังอีกไกลเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติของโคกธาตุกันก่อนนะ โคกธาตุอยู่ในเขตกำกับดูแลของหมู่ที่ เก้า บ้านวังขวัญอำเภอฟากท่านะคะ และในปีพศ ส ห้าศูนย์สอง โอ้โห คือดิฉันยังไม่เกิดเลยจ้า แบบว่าโบราณโบราณมากๆเลยอะปลัดกิ่งอำเภอน้ำปาด ชื่อนายเลื่อนนิติรัตน์นะ ได้ร่วมกับชุมชนคนฟากท่าเนี่ย สร้างเจดีย์ฉลอง ยี่สิบห้า ศตวรรษบนดอย ซึ่งภาษาถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโคก ซึ่งต่อมาชาวบ้านเนี่ยเรียกกันติดปากนะว่าโคกธาตุนั่นเอง
ต้องค่อยๆขึ้นนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ สูงเหมือนกัน <laughs> อ้าว ค่อยๆมาแม่ไม่ต้องรีบ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้จะเป็นป้ายบอกว่ารายนามผู้ร่วมสร้างบันไดทางขึ้นโคกธาตุนะคะ มีใครบ้าง โอ้เยอะเลย มียายไหมเนี่ย อันนี้คือจำนวนเงินเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นจำนวนเงินที่ร่วม บริจาคในการสร้าง แต่ว่าอันเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่ห้าร้อยหนึ่งเลยอะแล้วลำดับที่หนึ่งอยู่ตรงไหน เฮ้ย ตังๆรอแล้ว โอเค
แต่อยู่ข้างบนอะ
ไปกว่า
ลำดับหนึ่งอะ ใช่ไหมทำรถหลัง
ไปต่อ ไปลูก ตังๆนำเลย มา มาเร็ว
ไปลูกไป
มาเร็ว
เจ็บแล้วมั้ง ตกรถอะ
ไป
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> รู้สึกได้ถึงความ
นั่นไงทางรถอะ
ออกแหกๆอ๋อ แล้วตรงนี้จะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีทางรถด้วย
ทางรถยนต์ขึ้น
ทางรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ รถยนต์ก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะชัน ก็ต้องเป็นรถมีเกียร์เนาะ ที่จะขึ้นได้ อุ้ย อันนี้ อันนี้มันเหมือนจะชัน แบบชันอะแบบชัน ต้องค่อยๆขึ้นไป ด้วยใจศรัทธานะ เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อย
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.
โอเคตั้งๆที่มาถึงตรงนี้แล้ว ยังไม่จบ อีกนิดนึง น่าจะร้อน
ไปสู้สู้ สู้ๆไป
มา มา เฮ้ย เก่งมาก เก่งมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปลูกไปสู้ๆ
ดูถนนด้วยลูก เออ โอ้ย เป็นตาเอ็นดู โอ้ย ต่างๆทำได้ พี่ต้องทำได้ ไป
Want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me.
นี่ เก็บได้
อ๋ออันนี้ก็เป็นยอดยอดเก็บไปกินได้
ยอดอ่อน
อ่ะ อ่ะแม่ผักหวานให้ กินไหม กินได้ไหม กินได้ไหม
ได้กินได้
กินได้ตอนนี้เลยเหรอ
ไม่กินทำสุกก่อน
ต้องเอาไปทำสุกก่อน โอเค
กินดิบไม่ได้
แปลว่าไม่กิน ไม่กินอ่ะทิ้งทิ้งก่อนให้ธรรมชาติปลูกไว้ตรงนี้ โอเค บ๊ายบายนะผักหวาน นี่ไงมีจุด ลงนามผู้ร่วมก่อสร้างบันไดด้วยตรงนี้ ใครจะกินน้ำบอกได้นะพกน้ำมา ตังๆกินเลยครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่สามร้อยหนึ่ง มีชื่อยายป่ะยายอาจจะ
ยายอยู่ข้างบน
ยายบริจาคเยอะเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยมันแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ยอดยอดเก้าร้อยแล้วก็ยอดหนึ่งพัน
ขึ้นมาเรื่อยๆนะป้ายเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆหลักหนึ่งถึงหลักนู่นน่ะ
ไป ไปต่อ ตังตัง อ้าวตังตังไปไหนแล้ววะ
น้องก็อยู่ข้างบน
นี่ไง
อ๋อ โอเคว่าหาน้องไม่เจอ
ตัวเองก็อยู่ข้างบนแล้วมั้ง เนาะ
ไปต่อ พอจะเดินไปด้านนู้นแล้วมันเสียวๆแปลกๆเพราะว่ามันเอียงไปด้านนี้ มันก็เลยเสียวๆเพราะฉะนั้นต้องเดินมาด้านนี้ นี่
นี่ผักหวานพุ่มเล็กอะเจ๊
ฮะ
ผักหวานพุ่มเล็ก
อ๋อเล็กๆเลยตรงนี้
มียอดด้วยลูกเนี่ย
นี่ ก็คือกำลังงอกใหม่ แอบชันแอบชัน
ขึ้นแล้วห้ามหันหลังกลับ <laughs> สูงมากเลย
อาหารอุ้ย เฮ้ย ถ้ามองกลับลงไป
ข้างล่างไงยังสูง
เฮ้ยขาสั่นอะ ขาสั่นอะ เฮ้ยขาสั่นเลย
มองเห็นบ้านแล้ว
เฮ้ยตรงนู้นมีวิวด้วย
นั่นไงบ้านอ่ะ
ใช่อยากจะขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน ระยะทางมันก็ ค่อนข้างที่จะไกลเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าเริ่มร้อนละ เหงื่อแตก ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดนึง
แซงไปเลย
ไม่แซงไม่แซง ไม่ไหว ไม่ไหว ไปก่อนได้เลยขอพักแป๊บ อีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว อันนี้คือเสียงจักจั่นเหรอ ใช่ไหม หรือเสียงแมลง
ไม่ได้ฟังอะตะกี้อะ
เสียงแมลงอะไรสักอย่าง
เงียบไปแล้ว
อีกอึดใจเดียว
เสียงแมง แมงร้อง
ใช่ไม่รู้ว่าแมลงอะไร
โอ้ยตั้งๆเก่งมากเลยขึ้นไปบนแล้วเหรอ
อืม ขึ้นไปแล้ว อืม อืม มันเหมือนมันใกล้จะถึงแล้วอะ แต่เหนื่อย โอ้ โอ้วิวสวยมาก
เห็นไหม นู่น บ้านยายอะ เห็นชัดเลย
ไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เพราะเหนื่อยอยู่
สองชั้น
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นไปก่อนนะคะ
ขอพักเบรกแป๊บ โอ้ยเหนื่อย โหมองลงไปจากตรงเนี้ยคือไม่เห็นทางเลยอะ เนี่ย
หลวงพ่อทันใจ
ตรงนี้ก็คือบันไดลงไปนะคะ สู้ สู้สู้สู้ไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็ถึง โอ้ โอ้ อุ้ยถ้าเกิดเป็นตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมากวิวสวยมาก โอ้ และตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือโคกธาตุนะคะหลวงพ่อทันใจ
พระเจ้าตากสิน
สวยมาก เดี๋ยวขอไปไหว้พระก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆมันสวยมากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ไปถอดรองเท้าไว้ก่อน
นี่บันไดสวยมากเลย
ต่างๆ ขึ้นไปเลยร้อนใช่ไหม อันนี้คือโคกพระธาตุนะคะ ก็เดี๋ยวไหว้โคกพระธาตุก่อน ตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ว้าทำไมมันร่วงอะ
เอาแบงค์ใส่เอาเหรียญร่วงมา
โอเคได้แล้ว เสียงเพราะมาก
พระพุทธญาณสังวร หรือเรียกว่าหลวงพ่อโตทันใจ เป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร ประดิษฐานอยู่บนโคกพระธาตุค่ะ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนชาวฟากท่า และคนส่วนใหญ่จะเดินทางเพื่อไปกราบไหว้เพื่อขอพรในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ
ขอให้ YouTube มียอด Subscriber หนึ่งหมื่นคนค่ะสาธุ ขอหลวงพ่อทันใจแล้วนะคะ ปีนี้ขอให้มียอดติดตาม หนึ่งหมื่น Subscriber ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าได้เดี๋ยวจะเอาน้ำแดงมาถวายนะคะท่าน ใหญ่มากๆ ทุกคนค่ะ และนี่คือวิวที่เราขึ้นมาแล้วมองลงไปด้านล่างนะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวว่ามันสวยขนาดไหน นี่ สวยมาก นี่คือภูเขาที่ห้อมล้อมเมืองนะคะ และนี่คือตัวเมืองอำเภอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตำบลวังขวัญนะคะ อำเภอฟากท่า บรรยากาศดีมาก คือถ้าใครขึ้นมาไหว้พระนะ ในช่วงเย็นๆ แล้วพระอาทิตย์ตกดินอะ คือตรงเนี้ยจะสวยมากๆ แล้วบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ <sighs> ร้อนแรง โอ้โห แม่กินน้ำจะหมดเลยเหรอ <laughs>
อยู่โน่นขวดนึง กระเป๋านู่นลูก
บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติสุดๆ โอเคไป พักเหนื่อย ไหว้พระเรียบร้อยกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราลงกันได้เลย นำทีมโดย น้องตังตัง น้องตังตังไปแล้วอะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ตังตังไปแล้ว
อาจจะลงด้านไหน
ลงด้านนี้ ลงทาง ทางรถขึ้น แต่ถ้าตอนที่เราขึ้นนะ ขึ้นทางนี้ไม่ดี เพราะว่ามันชัน มันจะเหนื่อยมากๆ ให้ขึ้นทางบันได แต่ตอนลงอะลงได้ แต่ก็คือจะ เขาเรียกว่าอะไร ก็คือค่อนข้างชันต้องเดินดีๆเหมือนกัน คิดว่านะ คิดว่า ตรงนี้มีต้นลีลาวดีด้วย สวยมากเลย อันนี้เป็นลีลาวดีสีแดงผสมเหลือง แล้วก็อันนี้ original อุ้ย มีแมงมุมด้วย <laughs> นี่หอมมาก ต้องค่อยๆเดินนะ
นี่ทางรถ
มันค่อยๆค่อยๆชันหน่อย นำโดยต่างๆต่างๆไปโน่นแล้ว ลงได้ไหมแม่
ได้สบายมาก
โอ้ แต่มันก็แอบสูงอยู่นะ สบายมากอะไร
ต้องเข่า
อย่าสะดุดแล้วกัน โอ้ยผีเสื้อ บายบายเจ้าผีเสื้อ ไปต่างๆ ไปต่อ <laughs> หลังจากมาฟากท่าแล้วรู้สึกว่าภูกระดึงก็น่าจะไหวอยู่มั้ง ภูกระดึงไหวไหม ห้าโล สิบโล กี่โลขึ้นเขา
เขาเหนื่อยจะตาย
ปวดขานะเนี่ย
ตังรอรอแม่
เพราะว่ามันเกร็ง
รอแม่ รอ
เย้ ถึงแล้ว ฮะ อะไร อ๋อ <laughs> เรียกจักรยานเรียกจักรจันทร์หรือเรียกลิง <laughs> อะไรไม่ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงข้างล่างแล้วนะคะ และนี่คือโคกธาตุ อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ และวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกับแจงคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปกันที่ไหนอีก เราติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บาย